สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเจกระดั้งอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ในเกม Grand Summoner นะ ก็ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการสุ่มในตัวตู้นี้เลยแล้วกันนะ จากตัวคลิปก่อนนะ อันนี้ก็อยู่กับID มือถือหลักนะ ไม่ได้พวกเกมจำลองในคอมนะ ก็หลักๆ ก็เอาตอนนี้บวกกับไอตัว เรียกว่าอะไรเนี่ยไอตัวตรงนี้นะ ไอ เมนหรืออะไรเนี่ยนะ ที่เราต้องตะลุยตีแต่บอสต่างๆ ของแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ย ตัวละครตัวหนึ่งที่ อาจจะสำคัญที่จะต้องมีนะ เพราะว่า มันลงได้กับบอสทุกตัวไม่จำกัดอะไรไงอย่างจูโน่อย่างเงี้ยนะพูดถึงว่า ก็ผมก็มองว่าก็จำเป็นนะสำหรับคนที่ไม่มี แล้วก็นางก็ออกยากด้วยแหละเรื่องอ่ะ ตัวอักษรลุงนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ลอยอ่ะ ไม่รู้นะว่า แต่ปกติผมว่าตัวละครระดับจูโน่นะมันถ้ามันสุ่มมันต้องเป็นรอยเท่านั้นป่ะ ตัวอักษรสีลุงเหรอ ไม่ค่อยดีเลย ก็อย่างว่าแหละมันเป็นตัวละครท่าแสงแล้วก็เหมือนจะไม่สนพวกเดฟหรืออะไรเงี้ยมั้งนะจูโน่ ก็จริงๆก็ไม่มีโรซิต้านะก็เหมือนตอนที่พูดตัวคลิปเก่าเลยนะ คือจริงๆมันได้มามันก็ดีแหละดีกว่าไม่ได้นะตัวที่ มันไม่ซ้ำนะ ถ้าพูดอย่างนี้กันเนี่ยตั้งแต่โรซิต้าเป็นต้นมาเนี่ยผมไม่มีเลยนะเลโอเน่โรซิต้าจูโน่เบวิกซอสแมน แต่ดุกมีนะดุก ก็ตอนนี้ก็เหลือขาดแค่3ตัวแล้วมั้ง ขาดแค่เลโอเน่จูโน่แล้วก็เบวิกซอสแมนนะ แต่จริงๆผมก็มองว่ามันก็ยังจำเป็นนะสำหรับตัวละครจูโน่นะคนที่ไม่มีอ่ะ มันเล่นหลายด่านดีมากเลยแต่ว่ามันไม่ได้ว่ะ ก็เดี๋ยวก็ไปต่อกับมือถืออื่นๆเลยนะครับ ว่า ก็กำลังพยายามคิดอยู่นะว่าถ้าเป็นมือถือเครื่องอื่นก็ดูตามความไอ้มือถือแล้วก็โปรแกรมจำลองนะ มันต้องดูตามความจำเป็นว่าแบบ ตัวละครที่เราอยากได้หรือว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีเงี้ยมันขาดตัวไหนบ้าง แต่จริงๆตามหลักอ่ะคนก็น่าจะเลือกKnight of Blood เป็นพวกจูโน่หรือวอล์กสำหรับคนที่ไม่มีถ้าเป็นไอซอสไอคอสเดอะเบเซอร์นี่ก็ น่าจะเป็นพวกพิซซ่าลิซ่าอยู่แล้วป่ะที่คนเขาเลือกกัน ตัวที่เหลือผมก็ แล้วแต่คนอ่ะ แต่รู้ว่าลูฮานก็ดีนะผมชอบอันนี้ชอบส่วนตัวก่อนนะต้องบอกงี้ก่อนนะ ก็เดี๋ยวมาต่อกับอีก ID หนึ่งเลยนะครับแต่ว่า ID นี้ ทั้งจริงๆทุกตัวที่ผมเล่นผมก็ไม่มีจูโน่สักอันนั่นแหละ แต่แค่ว่าID นี้ผมขอดูก่อนแป๊บนึงนะว่า สำคัญแค่ว่าผมอยากได้ตัวอะไรแค่นั้นแหละเพราะว่า จริงๆถ้ามืดผมก็ มีอยู่แค่เนี้ยเซเลียกับโรซิต้า เซเลียกับโฟเต้พูดผิดนะไม่ใช่โรซิต้าโรซิต้ามีอยู่แล้วเนี่ย ได้ตัวไอ้ ซูเปอร์ฟอร์เอเวอร์อยู่แล้วนะ ก็ถือว่าดีนะครับ part 1 part 2ยังไงก็ได้ตัวละครที่ไม่ซ้ำแน่ๆถ้าเราเลือกนะตั้งใจเลือก ไม่ซ้ำแน่ๆ2ตัวก็ ดีไม่ดีก็แล้วแต่ดวงที่เราสุ่มได้แล้วกัน แต่จริงโอกาสได้โรซิต้าซ้ำก็มีเนี่ย ส่วนอันนี้จริงๆผมก็ว่าลิซ่านี่ลุ้นยากว่ะคิสนาเนี่ยผมเฉยๆนะผมไม่เอาแล้วกัน ถึงแม้ว่า skill หนึ่งมันจะดีนะ ทั้งในกิจและได้ barrier แต่ผมมีมิรันดาแล้วไง ไม่ค่อยสนนะ ส่วนนินจาสกัวโร่รู้สึก ชูรี่ก็อยากนะ อยากลองเอามาเล่นแต่ว่า ยังไงเดี๋ยววะอันนี้แล้วกัน คอเดเบเซอร์แล้วกัน เอ้ย ไม่ใช่ Knight of Blood นะ คอเดเบเซอร์มัน เนี่ย โอ้โห หนักเลยนะ อันนี้นี่ ผมมองว่าน่าจะเป็นตัวที่ถอยไปจากโรซิต้ามาเลยนะไม่ว่าจะเป็นไอ้เดอะติสเบลวิก อะไรนะ ไอ้ตัวขวานนะเอ้า ทีไม่มีอักษรลุงไม่มีรอยเสือก ไม่เป็นจูโน่นะ ที่ตัวอักษรลุงเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ คืออย่างว่าไอดีหลักกูก็ไม่ได้ แต่ไอดีนี้เสือกได้ เหลือเสื้อ เหลือเสื้อ อย่างนี้คงตอนแรกความตั้งใจที่สัตว์รอว่า crossover ของ Fairy Tail จะเข้าเซิร์ฟ global เมื่อไหร่ไม่รู้ เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆนะ ของ JP เพิ่งเข้าไปเมื่อเดือนก่อนไง แล้วของ global ก็จะเข้าล่ะ คือเขาว่าจะรอเก็บเพชรยาวๆนะไอดีแหละรอสุ่ม crossover ไอ้ Fairy Tail นั้นเพราะชอบ แต่ดูทรงแล้วอาจจะต้อง เก็บเพชร บางส่วน แล้วก็อาจจะเป็นเพชรเติมนิดหน่อยตามแล้วแต่แพ็คมานะ อาจจะต้องพยายามสุ่มหาจูโน่ให้ได้แล้วล่ะไอดีมันถือข้างหลังเพราะว่าจูโน่มันมีติด ID อ่ะมัน พูดว่าไงเดียวผมมองว่ามันเป็นแบบว่า1 ใน 3ของ ไอในเอาบัตรแล้วกันที่ผมมองว่ามันต้องมีติด ID นะ ไม่ว่าจะเป็นเบลวิก วอล์กแล้วก็จูโน่นะ จริงๆ ผมมองว่ามันต้องมีอ่ะ ส่วนตัวที่เหลือมันมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไอเดอร์ติสนี่ก็ลองจริงๆก็เหมือนจะจำเป็นต้องมีนะ แต่ซึ่งเขาว่าตอนนี้มันก็มีไอ้มิรันดาแล้วไงและไอดีมือถือเครื่องนี้มันมีมิรันดาอยู่แล้วไง ผมก็เลยไม่ใช่ ผมก็เลยยังเฉยๆไม่ได้เท่าไหร่นะ แต่จริงๆมันถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะ มันคนละความสามารถกันนะ ตัว skill Arc แล้วก็ True Arc ของมิรันดากับ เดอะติสอ่ะ เนี่ย ไอของมิรันดาเกี่ยวกับพวกล้างพิษล้างสถานะไอ curse เนี่ยคำสาปอ่ะ แต่มันได้ barrier เยอะกว่าเดอะติสเนี่ยไงประเด็นอ่ะ skill 2สร้างความเสียหายด้วยได้ barrier กันนะ barrier อย่างหนาเลย แล้วก็ลดความเสียหายพวกทางเวทมนต์ลง30เอ้ยนั่นแหละกี่เปอร์เซ็นต์พูดไม่ทันนะ แต่ว่ามัน30วิอ่ะจะบอก 30% ก็ไม่ใช่ ก็มาต่อกับการจำลองในคอมเลยนะครับ ยังไงก็เอา Knight of Blood ก่อนเลยกันเป็นอันดับแรกนะ ถ้าพูดถึงว่ามี Knight of Blood แบบอย่างที่ผมพูดก่อนนี้สัก3ตัว4ตัวแรกนะอย่าง จูโน่วอล์กเบลวิก แต่เบลวิกจะเป็นร่างที่มันใช้คาถานะไม่ใช่ร่างดาบนะร่างดาบมันก็จริงๆมันก็ใช้ได้แหละแต่แค่ skill มันจะ ผมจำไม่ได้ว่ามันเป๊ะๆว่ามันคล้ายกัน หรือเปล่านะแต่ความเสียหาย damage อะไรไม่เท่ากันอยู่แล้วผมจำได้ เดอะติสถ้าไม่มีคิสนาไม่มีพวกตัวกลาง barrier จริงก็เลือกก็ได้นะ หรือถ้าไม่มีมิเรนด้าก็ถ้าเกิดได้มา ก็คงต้องทำใจอะถ้าเกิดได้อะเอาแต่4ตัวถ้าพูดถึงว่ามี4ตัวเนี้ย อย่างที่ผมบอกกันแล้วกัน4ตัวของKnight of Blood นะโดยหลักๆก็อยากจะลองไปซุ้มอยากจะลองไปลุ้นคอร์เดวิเซอร์ก็ได้ พวกคิตาน่าลิซ่า ลูฮานเอาเวลอะไรเงี้ยแต่จริงๆมัน คอร์เดเบสมันก็น่าสนแค่2ตัวเองมั้งแค่ลิซ่ากับคิตาน่ามั้งที่ skill เกี่ยวกับเล่นเกมนะแต่ถ้าอยากได้ตัวละครได้แบบ skill แปลกๆแรงแปลกๆอะไรเงี้ยก็ลองก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นพวกเอาเวลกับไอ ลูฮานอะมั้งถ้าอ่านถ้าออกเสียงผิดไปขออภัยแล้วกัน ถ้าแบบพูดถึงว่า2อันนั้นมีตัวละคร2 category นี้เยอะแล้วนะLegend of the Forbidden Ninja Squirrel ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับความแรงแปลกๆเลยนะ ตัวละครที่ ถ้าไม่มีคนมีจริงๆเขาก็ไม่ค่อยจะเล่นกันเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะบางตัวมันก็ดีจริงๆนะ ดีในรูปแบบของความแรงอะไม่ได้ดีหรือว่าไอ้พวกเล่นโกงเล่นเกรดนะหน้าที่มันบางตัวละครมัน เอามาเพื่อจะทะลวงนะไม่ได้เอามาเพื่อจะเอามาเล่นเกรดทุกตัวทุก skill ที่ไหนอะ อย่างนี้มีรอยอะผมตีซะว่าได้จูโน่แล้วกันมันเป็นรอยนะ หรือยังไงหรือรอยจะเป็นวอล์กกับดูปอะไรเงี้ย เบวิกคือรอยอะไรอย่างงี้ป่ะผมไม่มั่นใจนะพวก รอยเนี่ย อะไรวะเกมนี้มันเอาตะกะอะไรคิดไม่ได้เลยนะนี่คือ ตัวอักษรสีรุ้ง เป็นไอ เลอัสธรรมดาก็เป็นโรซิต้ามึงเป็นรอยตัวอักษรสีรุ้งมึงก็เป็นโรซิต้าเอี่ยงวะเกมใช่เหรอวะ อะไรวะ เดี๋ยวมีตัวเรือก็ โอเอสโตน ก็มาต่อกับ โปรแกรมจำลองในคอมอันสุดท้ายเลยนะครับ ก็สำหรับการสุ่มไอตัว4ปี Anniversary วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน4 ID นะพอก็ใส่ ก็มีแค่ ไอตัวที่2ที่ได้จูโน่แล้วรู้สึกพอใจนอกนั้นคือ double โรซิต้าและอันนี้อาจจะเป็น triple โรซิต้าก็ได้นะใครจะไปรู้ถ้าเกมมันล็อก rate ให้ผู้เล่นส่วนใหญ่ได้โรซิต้าแล้วก็นะ พูดแล้วก็เซ็งว่ะ ไอคนมีจูโน่เยอะมีก็มีไปเถอะไอคนไม่มีก็ไม่มีเดอะติส ก็ถือว่าหลากหลายไปแล้วกันแต่จริงๆสำหรับผมก็ มันเป็นตัวละครที่ ใช้คำว่าดีอยู่ได้มั้งแต่ผมก็รู้สึกว่ามิเรนด้าดีกว่านะ ใช่ป่ะเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันอันนี้มีอะไรบ้างวะไอดีเนี่ย ก็ไอดีเริ่มต้นเอามาแค่สุ่มตอนอีเวนต์ซากุระมิกูแล้วมันได้นะ ที่เหลือก็ โฟตี้ อารูลูเงี้ย อย่างตัวละครตัวนี้นะผมมีชื่อดูผมขอดูนะ อย่างพิซิล่านะครับ โอ้มันเป็นตัวละครของไอ้ Phantom Sniper เนาะ ถึงจริงๆผมก็งงว่า ไอ้คำว่า sniper นี่คือสำหรับการซุ่มยิงเท่านั้นเหรอ คือไม่จำเป็นต้องเป็นปืนเหรอ ธนูนะอย่างเงี้ยเหรอ แต่ถึงจะพูดเล่นพูดหยอกยังไงนะ skill True Arc ของพิซิล่าเนี่ยมันแรงแบบแรงโฮกเลยนะ ไม่ได้พูดถึงแค่ตัวเลขเมื่อกี้นะ ถ้าคุณผู้ชมลองเคยลองหยิบตัวเพื่อนในพวกโหมดเนี้ยเอามาใช้เอามาช่วยนะ แรงโฮกแรงมาก ส่วนอันนี้ก็สำหรับ ID ที่ผมสุ่มได้จูโน่วันเดียวเลยนะ <laughs> สำหรับไอตัว anniversary เนี่ยนะ แต่ว่ามันไม่มีอุปกรณ์นะ เมื่อกี้เพิ่งบวกมาเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนแล้วกัน มันยังใช้ไม่ได้อะคือมันตัวละครมันใช้ได้ แต่ว่า ยังไม่มีอุปกรณ์แล้วก็ยังไม่ได้อัพเลเวลแล้วก็ เหรียญ LB Stone ให้มันเลยอ่ะ ก็เลยรู้สึกเดี๋ยวค่อยแล้วกัน อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งก็ไปอยู่กับไอ จูโน่แล้ว ช่างมันช่างมัน เดี๋ยวตีสักแป๊บนึงก่อนแล้วกันนะ ก่อนจบคลิปกันไปนะ พอเป็นกระใส แล้วก็ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาตั้งค่ายังไง แต่พอเวลาเนี้ย พอเวลาเราเล่นไอ้โหมดถ้ำเนี่ยทำไม เกมมันต้อง auto ให้ตัวเพื่อนอะใช้แต่ Arc skill ไม่รู้นะ เราก็มาตั้งค่าตรงนี้เนี่ยนะ ตรง option เนี่ยนะ เป็น don't do not use ก็คือตัว AI จะไม่ใช้เลยก็ได้ หรือจะเป็นให้ AI พอเราเจอด่านบอสใช้แต่ Arc ก็ได้นะ หรือเราจะไม่เลือกตอนเจอบอสก็ได้นะเนี่ยตามนี้เลยนะ คือมีเมื่อไหร่ก็กดใช้ได้อะไอ้นี่คือตัวนั้นนะ ตัว on นะ equip อันนี้ skill Arc ผมก็เลือกแค่บอสนั่นแหละ แล้วก็ to arc นะ โอ้ย แล้วก็เป็นไปได้พวกอุปกรณ์อย่างเงี้ย ที่เป็นความสามารถเดียวกันอะมันกดใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ มันทับกันนะ ผมบอกไว้แล้วกันเผื่อ มีคนมาเล่นใหม่ แล้วเผื่อ ไปเอาไอ้ตัวเก็บไอ้ตัวอุปกรณ์นี้ เห็นว่า skill มันเร่งได้ ตั้ง20วิไงถึงจะหนึ่งก็เหอะนะ แต่ว่าก็ตั้ง20วิอ่ะ แต่จริงๆคือมันทับกันไงคุณผู้ชมมันไม่ควรนะไม่ควรจะมากด ทับกันอย่างนี้นะจริงๆไม่ดี นี่ เดซิสเรเดีย หรือเอาไม่ใช่เรียกว่าเลอัสดอ น่ารักน้องน่ารัก อันนี้ก็เล่นๆขำๆแล้วกัน ก็กลัวคลิปมันจะมีแต่สุ่มจนน่าเบื่อเลี่ยนไงนะแล้วก็ตีสักหน่อยแล้วกัน ชักช้าเฮ้ยโอเค อ๋อลืมพูดไปเลยก็นี่ดูคุณผู้ชมลองดูความแรงนางนะเนี่ยฟิซิเลียเนี่ยไอ้ฟิซิเลล่าเนี่ย จริงๆมันแรงได้กว่านี้นะแล้วเป็นเพราะบอสมันเริ่มเลเวลสูงก็ไม่รู้นะ หรือเอางี้ก่อนหรือเป็นเพราะไอ้บอสบินนี่ก็ไม่รู้ด้วยนะเพราะว่าจริงๆไอ้ตัวบอสนกบินเนี่ยน่ารำคาญมากเลย มันดูแบบว่าเหมือนเนี่ย อัตราการหลบหลีกมันอะตามที่ตัว buff มันขึ้นเลยนะเนี่ยเพิ่มขึ้นอะ โอกาสที่มันจะโดนเราตีมัน โอกาสที่มันจะโดนเราตี พลาดอะสูงเลยเพราะว่ามันมีอัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้นอะซะสูงด้วยนะ 40 เลยแล้วกัน อ้าวอ่านชื่อ skill ไม่ทันนั้นนั่นแหละนะ Prism Bit กระโบโบโบเนี่ยหายิงตุนตัวใหญ่ตุ้ม ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าดูแต่สุ่มๆมันก็จะน่าเบื่อนะก็ตีสักหน่อยแล้วกัน แต่ถ้าถามว่าเลเวลสูงๆกว่านี้คือจริงๆมันก็ควรจะเลือกตัวละครให้ดีๆกว่านี้นะมันขึ้นอยู่กับแต่ละด่านด้วยพอเราเจอบอสอะ ถ้าเจอไอ้พวกบอส challenge ที่เป็นบอสล่างนู้นล่างนี้ที่เป็น ตัวในด่านมันแดงมาเลยแล้วก็ เฮ้อ ถ้าเพื่อนคุณไม่ได้โหดจริง บวกกับว่าตัวละครคุณไม่ดีระดับหนึ่งนะยังไงก็ เป็นไปได้ก็เลือกอันข้างล่างก็ได้นะมันจะมีระหว่างให้ถ้าเป็นสมมติตัวไอ้ตัว ที่จอกตัวเนี้ยเป็นสีแดงใช่ไหมมันก็จะมีระหว่างอันข้างบนมันจะขึ้นให้สองตัวเลือกนะถ้าเป็นตัวสีแดงอะว่า challenge ก็คือเล่นในโหมดที่เหมือนบอสมันบ้าคลั่งอะ มัน early อะไรอย่างงี้มั้งกับอันล่างที่ไม่เอาอะกูเล่นตามปกติของกูแล้วกันมันคือล่างสีอย่างเงี้ยมันเลือกได้นะเพราะว่าถ้าเราไปเล่น challenge แล้วเราแพ้มันจะหักแต้มไอตัวนี้นะ ตัวเกรดเนี่ยที่มันจะจากเลเวลไอชั้น21ก็จะกลายเป็นชั้น22อ่ะ เราก็จะโดนหักแต้มส่วนหนึ่งแล้วก็ ประมาณนั้นแล้วกันสำหรับหักแต้ม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ประมาณนี้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมมากๆนะครับขอบคุณครับ